สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาพบกับครูนุชอีกเช่นเคยนะคะ เรายังเรียนรู้กันในหน่วยหนูทำได้นะคะ แต่วันนี้ครูนุชจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ในเรื่อง การรับประทานอาหาร การใช้ห้องน้ำห้องส้วม การปูและเก็บเครื่องนอน การเก็บของใช้ส่วนตัวนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เนี่ยครูนุชมีนิทานมาให้เด็กได้ฟังกันด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปฟังนิทานกันเลยค่ะ
ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่งมีครอบครัวหนึ่งชื่อว่าครอบครัวแสนสุข
หนูแสนดีจ๊ะ หนูต้องปฏิบัติกิจวัตรประจำวันของหนูให้ได้นะจ๊ะ
ค่ะคุณแม่
เวลา 6 นาฬิกา
เช้าแล้วเก็บที่นอนดีกว่า ได้เวลาอาบน้ำแต่งตัวไปโรงเรียนแล้ว
เวลา 8 นาฬิกา หนูแสนดีเดินทางไปโรงเรียนอย่างมีความสุข
เด็กๆจ๊ะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆเต้นเพลงเป็ดนะจ๊ะ
กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง ตาก็จ้องแลมอง เพราะในคลองมีหอยปลาปู กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคู ตาก็จ้องแลดู เพราะในคูมีหอยปูปลา
เวลาพักเที่ยงแสนดีได้เดินทางไปที่โรงอาหารเพื่อรับประทานอาหารกลางวัน
ว้าว อาหารน่าอร่อยจัง วันนี้แสนดีจะกินให้หมดเลย
พอถึงเวลา 13 นาฬิกาเด็กๆ ก็เริ่มเรียนหนังสือภาคบ่าย เมื่อถึงเวลาเลิกเรียน หนูแสนดีได้เดินทางกลับบ้านอย่างมีความสุข
เย้เย้ได้กลับบ้านแล้ว
เมื่อถึงบ้านหนูแสนดีไม่รอช้ารีบทำงานบ้านอย่างขยันขันแข็ง
ถูบ้านกวาดบ้านให้แม่ดีกว่า
หนูแสนดีมาทานข้าวได้แล้วจ้ะลูก
แสนดีมาแล้วค่ะแม่
เมื่อทานข้าวเสร็จ หนูแสนดีรีบอาบน้ำเข้านอน
อาบน้ำดีกว่าจะได้เข้านอน กิจวัตรประจำวันไม่เห็นจะยากเลย หนูแสนดีก็ทำได้ เพื่อนๆก็ต้องทำได้นะคะ ฝันดีค่ะ
กิจวัตรประจำวันเป็นสิ่งที่หนูๆก็ทำได้ ควรหมั่นทำสม่ำเสมอนะคะ ต่อไปครูนุชจะพาเด็กๆไปเรียนรู้กับเรื่องการรับประทานอาหารกันนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการรับประทานอาหารนะคะ เมื่อเด็กๆมาโรงเรียน เมื่อถึงเวลากลางวัน คุณครูก็จะมีถาดอาหาร มีช้อน มีส้อม และที่สำคัญเด็กๆจะต้องเตรียมกระติกน้ำ หรือขวดน้ำสำหรับของตนเองนะคะ มาจากบ้านทุกวันเพื่อจะใช้ดื่มน้ำ ตอนเวลาพักกลางวันนะคะ การรับประทานอาหารที่ถูกวิธีเป็นอย่างไรเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
อันดับแรกเด็กๆเนี่ยจะต้องรับประทานอาหารที่ปรุงสุกใหม่ เด็กๆจะไม่รับประทานอาหารที่ค้างคืนหรือทำไว้นานแล้วนะคะ อาจจะเกิดเชื้อโรคได้ อาหารที่เด็กๆรับประทานควรจะเป็นอาหารที่ปรุงสุกใหม่ 2. เด็กๆควรจะล้างมือให้สะอาดก่อนรับประทานอาหาร หลังจากที่เด็กๆไปวิ่งเล่นมาแล้ว เมื่อเด็กๆจะรับประทานอาหาร เด็กๆก็ควรที่จะล้างมือให้สะอาด เพื่อที่ป้องกันเชื้อโรคเข้าปากของเรานะคะ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเด็กๆไม่ล้างมือให้สะอาด เชื้อโรคที่ติดอยู่ที่มือของนักเรียนอาจจะเข้าปากเวลาที่นักเรียนรับประทานอาหารได้นะคะ เด็กๆควรจะใช้ช้อนกลางในการตักอาหาร เวลาที่เรารับประทานอาหารร่วมกัน เด็กๆควรจะมีช้อนกลางนะคะ และช้อนของตัวเอง และเราไม่ควรที่จะเอาช้อนกลางเนี่ยมารับประทานอาหารเป็นช้อนของตัวเองนะคะ เพราะอะไรคะเด็กๆ เพราะอาจจะเกิดโรคติดต่อได้ค่ะ ถ้าเราใช้ช้อนร่วมกัน
ต่อไปครูนุชจะให้เด็กๆได้เรียนรู้กันในเรื่องการใช้ห้องน้ำห้องส้วมกันนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
ขั้นตอนที่ 1 นั่งบนโถส้วม ไม่ขึ้นเหยียบบนโถส้วม ขั้นตอนที่ 2 กระดาษชำระที่ใช้แล้ว ให้ทิ้งลงถังขยะ ขั้นตอนที่ 3 หลังจากทำภารกิจเสร็จ ให้กดชักโครกทุกครั้ง ขั้นตอนที่ 4 ล้างมือให้สะอาด หลังการใช้ห้องส้วม
เด็กๆได้เรียนรู้การใช้ห้องน้ำห้องส้วมกันไปแล้วนะคะ ต่อไปเนี่ยครูนุชจะให้เด็กๆได้ดูตัวอย่างการปูและเก็บเครื่องนอนของตนเองนะคะ เมื่อเด็กๆมาโรงเรียนนะคะ
อันนี้คือที่นอนที่เราจะมาสาธิตในการพับในวันนี้นะคะ ต่อไปนะคะเป็นการพับด้านที่อยู่ใกล้ตัวเราไว้ตรงกึ่งกลาง ต่อด้วยด้านบนพับเหมือนกันนะคะ เอาไว้ตรงกึ่งกลางเหมือนกันค่ะ ต่อด้วยส่วนหัวพับเข้ามานะคะ แล้วพับตรงส่วนปลายเข้ามาไว้กึ่งกลางเหมือนกันค่ะ แล้วพับเอาส่วนหัวเข้ามาทับตรงปลายไว้ส่วนกลางนะคะ แล้วคาดด้วยสายคาดแปะให้เรียบร้อยทั้งสองข้าง ก็จะเป็นการพับเก็บที่นอนที่เรียบร้อยแบบนี้ค่ะ
เมื่อกี้เด็กๆก็ได้ดูตัวอย่างการปูและการเก็บเครื่องนอนกันไปแล้วนะคะ แต่ครูนุชมีอะไรจะบอกนะคะว่าเด็กๆโรงเรียนพิบูลอุปถัมภ์เนี่ยเขาจะมีเตียงที่เป็นแบบผ้าตาข่ายให้นะคะ เพื่อจะให้เด็กๆได้นอนหลับสบายนะคะ เราจะไม่ใช้ผ้าปูที่นอนนะคะเด็กๆ ต่อไปการเก็บเครื่องใช้ส่วนตัวนะคะ ก็อย่างเช่น กระเป๋ากระติกน้ำ แปรงสีฟัน รองเท้า หรือว่าแก้วน้ำนะคะ เด็กๆจะต้องเก็บให้เป็นที่เรียบร้อยนะคะ ซึ่งคุณครูเนี่ยจะมีสัญลักษณ์ที่เด็กๆจะต้องจำได้นะคะ เพื่อจะให้เด็กๆเนี่ยไปเก็บตามชั้นของตนเองนะคะสำหรับวันนี้ครูนุชก็ขอฝากใบงานอีกเช่นเคยนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้หนูทำได้นะคะ มีทั้งหมด 5 ใบนะคะเด็กๆ เด็กๆสามารถดาวน์โหลดได้เลยนะคะ ในสัปดาห์ต่อไปเราจะมาเรียนรู้กันในหน่วยการเรียนรู้อะไร เด็กๆจะต้องติดตามนะคะ วันนี้ครูก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ